องไปหาเห็ด ได้เห็ดหยังแม่ อันนี้ อันขายแล้ว อันนี้เอาไว้กินติหรือจังใด ฮะ บ่ทันได้ขาย ได้เบิ่ง ได้เบิ่ง ได้
บ่ทันได้ขาย มันนั่น ไปหาแต่อยู่ป่าอยู่บ้านอยู่เนี่ย
ได้น้อยติหรือจัง
อันนี้มันหน่อยเดียว
โอ้
โอ้ย ไปหาป่านั่น บุ้งหานมันกัด
โอ้
ก็เลยลงมาหาอยู่นี่
หรือขายบ่ล่ะน่ะ
บ่
<laughs>
หัวตะมา
ข่อยว่าข่อยสิซื้อซั่นเด้ บ่ บ่ อันร้านหันมีบ่ฮึ
มีจ้ะ
มี
โอเค โอเค ไปให้มันๆ เด้อแม่เด้อ
จ้า จ้า
โอ้ย ของมัก ของมัก
เนี่ยซื้อเพิ่นน่ะ
เจ้าก็ซื้อติ
บ่
<laughs> นึกว่าเจ้าซื้อติ
ก็จะว่าไปหามา
เออ เออ ข่อยสิไปซื้อใกล้ๆ นี่ล่ะซั่นน่ะ เหลียวเห็นลิงๆ เลย เพิ่นไปหาเห็ดพี่น้อง ไปดูเห็ดไปแกงใส่หน่อไม้ก่อน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official ค่ะ อัน มาหาเบิ่งเห็ดพี่น้อง ข่อยเห็นแวบๆ ขี่รถไกลไป เดี๋ยวกัน สตอค่ะ สตอ สนใจอันนี้แล้วนี่ค่ะเนี่ย เห็ดค่ะ เห็ด เห็ดหยังนอ
เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดละโงกก็มี เห็ดน้ำผึ้งก็มี
อันนี้มันผสมกันสิ
อันนั้นงอกตุ่มๆ นี่
มีถุงเดียวค่ะ เนี่ย นั่นแหละ
เนี่ยติ
จ้า
อันเท่าใดคะนี่
100 ค่ะ
อันนี้เอาเลย จุบจิบ
จุบจิบ
แล้ว
โอ้ ไว้แค่
อันนี้เห็ดผึ้งนกยูง
อันมัก มักค่ะ
ดำ
อันเห็ดน้ำหมาก เห็ดกอบ่มีบ่
เห็ดกอบ่มีค่ะ
อ๋อ มันยังไม่มีเหรอ
ค่ะ
นี่ดอกบาน
อ๋อ
50 บาท เอาสามถุงนะ เอา 120
3 โลแก
อันใดจังแซ่บอีกหือ อันนี้แซ่บบ่ อันนี้เห็ดหยัง
แซ่บค่ะ เห็ด
แกงรวมกันได้หมดเลยจ้ะ
อันนี้กับอันนี้แกงใส่กันย่างแซ่บเลยจ้ะ
แม่นบ่
แม่น รับประกันเลย
เห็ดเผิ้งขาวอันนั้น
เห็ดเผิ้งขาวน่ะแซ่บ
เห็ดเผิ้งขาว
ตัวที่จับ
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เห็ดผึ้งนกยูงก็อร่อยเหมือนกัน
แซ่บเหมือนกันครับ น่าจะแซ่บ
อันนี้มีเห็ดผึ้งตัวนี้ด้วย อร่อย มันได้สามสายพันธุ์เลยเนี่ย สี่สายพันธุ์กับตัวนี้
อันนี้เท่าใดนี่
100 เหมือนกันค่ะ ตระกูลเห็ดผึ้ง
เอาสองอันนี้แหละ
จ้า
แถมบ่แม่ค่ะ
แถมหยังล่ะ
เจ้าสิแถมหยังให้ข่อยก็ซะฟ้าวแถมเด้อ ของแถมมันสิแซ่บเด้
เอา งั้นแถมลำไย
แถมลำไยเนาะ ลำไยขายไม่ออก
อู้ย ดีค่ะ ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวแถมลำไยค่ะ
เอ้ย อันลำไยเจ้าของบ่ล่ะ
ลำไยเจ้าของค่ะ
โอ้ย ดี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 
ขอบคุณค่ะ
เอาแถม
แม่ค้าใจดีแถมลำไยนะคะ
คือแถมหลายจ้ะ
เอาหลายๆ
บาด
อยากให้
ขอบคุณหลายๆ บาด พี่น้อง อันนี้บ้านหยัง บ้านหยังนี่
บ้านทรัพย์มงคลค่ะ
โอ้ย บ้านทรัพย์มงคลพี่น้อง อุ้ยเพิ่นใจดี
ใจดีค่ะ
โอ้แล้วอันสตอนี่ขายจังใดนี่บัดนี้
โลละ80ค่ะ
เอาเจ้าใจดีข่อยก็อีซื้ออีกซั่นนี่
จ้า
เอาเครื่องเดียวก็พอเอาเครื่องเดียวก็พอ
เอาครึ่งโล
เออครึ่งโล
อันเนี้ย
นั่น40 บาท
อันของข่อยจะหาออกดอกข่อยเฮ็ดนอกฤดู
เลือกเลยค่ะเลือกเอาเลยค่ะ
แบ่งเอาจ้ะสองคนผัวเมียนี่
สองคนผัวเมีย
<laughs>
นี่นะตังนะ
จ้าเอา
มันคือหน่วยบ่ใหญ่บ่ได้ใส่ปุ๋ยบ่
มันดกแล้วลูกมันบ่ใช่แต่
อ๋อดกดกขนาดติ
จ้าลองชิมเบิ้งเนื้อมันเยอะ
พันธุ์เดียวกันนะกับบ้านข่อย
ดกเนื้อหลายบ่หวาน แล้วก็บ่ใส่ปุ๋ยบ่ใส่หยังปลูกไว้ธรรมชาติ
ธรรมชาติเลยตินะ
จ้า
อืมหวานหวาน
บ่ใส่ปุ๋ยใส่หยังเลย
ฟังก็เสียงคนขายเถอะหวานไหม
หวานหวานจ้อยเลย
คนขายก็ใจดีเด้
หวาน
จ้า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 
หวานเจี๊ยบเลย
เอาข่อยจ่ายตังค์ให้เจ้าแล้วเนาะ
จ้า
โอเค
จ่ายตังค์ให้แล้วค่ะ
ไก่บ้านดอกอีเจียวเนี่ยไปทางไหน
นี่แหละค่ะที่นี่แหละค่ะ
อันเขาต้องเหมารถตรงใดไปรถรับจ้าง
นั่นน่ะก็ได้เหมาดอกจ้าเพิ่นมีรถเจ้าหน้าที่ไปซื้อตั๋วแล้ว
โอ้โอเคโอเค ขอบคุณค่ะ
เห็ดยังออกไปเรื่อย
ย่านเห็ดเบิดก้อนก็เลยเฝ้ามาเอาเห็ดก้อนจังอีไปเลาะเที่ยวสันเดีย
ขอบคุณค่ะ อันนี้ไม่ใช่นะคะสองถุงแล้วค่ะ
โอ้ใส่ถุงร่วมกันให้แล้วแม่นบ่
จ้าสองถุงนะคะ
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณเช่นกันอาขายดีๆเด้อมันๆเด้อ
ค่ะ
จ้ะอันแม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official แม่ใหญ่ใหม่ เอาโทรศัพท์ออกมาติ๊กติ๊กเบิ่งติล่ะ เดี๋ยวแล้วเจ้าก็อีเห็นเจ้านี่ล่ะเนี่ย เออเจ้าก็สิออกซ่องนี่นี่
ที่เห็นเนาะ
อยู่ใน YouTube
เขียนแต่
บ้านสด
จังได๋ที่จำ
แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official อันน่ะกระดาษมาอีเขียนให้
เอากระดาษเอาก็ประกาศให้เราเขียนให้ด้วยจะได้เห็นเรา
อัน
บ้านไหนจ้ะ
อันข่อยอยู่เพชรบูรณ์ตัวแม่ข่อยมาเบิ่งดอกอีเจียวซั่นเด้
ดอกกระเจียว ไม่ใช่ดอกอีเจียว
ดอกกระเจียว
ดอกกระเจียว
ให้บ้านลมเนาะให้บ้านลม
ลมเก่าหรือลมใหม่
อยู่ลมสักค่ะ
หมอลมเก่าหรือลมใหม่
ลมสักลมใหม่ลมใหม่จ้ะ
ผมเคยไปซื้อไอ้ฟางหนองไผ่
บ้านหนูอยู่หนองไผ่เลย
นะ
บ้านหนูอยู่หนองไผ่เลย
ผมเคยไปซื้อฟางก้อนน่ะ ที่หนองไผ่เลย
บ้านตัวอำเภอหนองไผ่เหรอคะ
ครับ
โอ้ค่ะค่ะ
ตรงหน้าโรงเรียนนั่นนะ
โรงเรียนบ้านหนองไผ่อะ
ครับ
อืมจ้ะจ้ะจ้ะ
เอาถุงให้เพิ่นไป
ได้แล้วครับ เอาใครสั่งของผม เอาใครสั่ง
อย่า อันมืออื่นพุ่นเด้อจังเปิดเบิ่งเด้อยี่เห็นเจ้าของเด้อ เอาโบกมือโบกมือบ๊ายบาย เอ้ยโชคดีเด้อจ้าเด้อ
หวานเลยแม่คนหวานเด้อ
จอดรถไว้แล้วก็ซื้อตั๋วว่างั้น โอเค โอเค <laughs> ขายอะไรแม่ โอ้ขายสตอโอ้ซื้อแล้วซื้อแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วค่ะ ซื้อตั๋ว มื้อนี้อันเที่ยวทั้งสองด่านเด้อพี่น้องเด้อ ด่านแรก เราเดินไม่ไหวค่ะต้องเดินไกลมาก2 กิโลกว่าก็เลยเดินไม่ไหวนะคะ ก็เลยมาด่านนี้ด่านนี้มีรถรับส่ง โอเค เขาเรียกด่านซับมงคลเหรอ
ด่านแรกเราไปผาเมือง
ด่านผาเมือง
แล้วต้องเดิน2 กิโล
เราก็เลยสู้ไม่ไหว
เราไปแค่ผาหำหด300 เมตร
โอเค จบข่าวเลยนะคะ
แล้วเราก็ย้อนกลับมา
เอาของไว้ก่อนค่ะพี่น้องซื้อเห็ดไว้ก่อนยันเห็ดบอเบิดก่อน ก็เลยซื้อเห็ดค่ะ นี่ค่ะ
แม่เอาน้ำเอาอะไรไหม
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน เดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ